เดือน หก เดือนนี้นะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าประมาณช่วงกรกฎาผมต้องไปบวชให้ครอบครัวผม ให้ย่าให้พ่อให้แม่ โอ ซี อันนี้เรื่องจริงไม่ได้เฟกนะครับ เรื่องจริง โอเคผมนะ ก็สำหรับใครที่อยากจะ ที่ผมไม่มีสูตร ผมหาสูตรร้านไหนดี ไม่นี่ผมไม่มีร้านสูตรทำ ไม่มีอะไร สามารถร้านสูตรนี้ได้ผมเป็นสปอนเซอร์ผมเอง ที เค Shop เอ้ย ที เค Shop นะครับ ก็เป็นร้านที่ เอ่อ แต่ว่าเป็นร้านที่ฟีนิกซ์ก็ทำด้วยเป็นสปอนเซอร์ด้วยนะครับ ก็ ก็จะมีนี่ผมมีทั้งสูทชายสูทหญิง เกาะ ฮูด เสื้อยืด สูทหญิงก็มี ซองปืนก็มี ซองมีดก็มีนะผม แล้วก็หน้ากากเกาะโลโก้ครับ แล้วก็หัวคาบุกินะครับผม แล้วก็ผ้าพันคอ แบนเนอร์ก็ทำด้วย แล้วก็วาดแนวการ์ตูนด้วยนะครับผม สำหรับพี่เขานะครับผม แล้วก็ เอ่อ ส่วนราคานะครับผม ราคาก็ไม่ค่อยแพงมาก ก็ตามนี้ครับผมราคานะครับผม ก็ถึงว่าไม่ค่อยแพง แต่งานว่าอาจจะแพงหน่อย ถ้าแบบอยากเน้นสวยเน้นอะไร ถ้า ส่วนถ้าใคร เอาง่ายๆผม ถ้าใครไม่มีร้าน ไม่มี ไม่มีแบบพี่ ผมอยาก ผม ผมมีแก๊งเนี่ย แต่ผมไม่มีสูตร แต่ผมไม่มีสูตร ผมหาร้านไหนดี ร้านนี้ครับผม ที เค Shop นะผม เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ด้านล่างผม ใครอยากจะทำสูตรลงสูตร ไม่มีสูตร ไม่มีสูตรใส่ มาที่นี่ได้นะครับผม ครับ ที เค Shop
ตายแน่
สี่ห้านะเจาะขมับทำหัวมึงโลงไข่โปงเทเทกระโดดเข้ามาในชุดโมงไข่โปงสี่ห้านะเจาะขมับทำหัวมึงลงมึงอยากตายด้วยโฟโฟหรือว่าโฟไฟส่งญาติโยมเข้ามาก่อนแล้วส่งพระสงฆ์เข้ามาท้าย มึงแดมมาต้อง fucking right กูประสงค์ร้ายกูฆ่ามึงตายเหมือนแอนแทรกหรือว่าผงลาย ถุยแรป split your mug ทะลุไส้ทะลุพุงทะลุกัด flip a thug กูยิงไม่แม่นเพราะฉะนั้นกูยิงเช็ด ทะลุเวสทะลุทีวีใน headrest กูใส่พระฟักเกาะกูใน head west สองช็อตหนอหนอซื้อตั๋วละ head west ใจเสาะเจาะกลอทำหัวมึง headless เน็ตเน็ตไปเช็ดเม็ดจบเกมแบบเช็ดเน็ตเด็กใหม่ฟักกับใครมึงเสือกไม่ดูเลย เตรียมตายเลือกปืนดูในเมนูเลยไทยเทเอเอเลยนอนในรูเลย ตัวเป็นรูเลยแม่มึงยังไม่ดูเลยไข้เฮียอะไรรักษาไม่ค่อยหายไข้แบบที่หมอและพยาบาลต้องลองว่าชิบหายไข้แบบที่มึงเป็นแล้วไม่ต้องคิดหายลิดหายวิกหายดูดีๆเพ ไข่โป้งเอเอกระโดดเข้ามาในชุดไอ้โม่งไข่โป้งสี่ห้านะเจาะขมับทั้งหัวมึงโลงไข่โป้งไข่เทกระโดดเข้ามาในชุดไอ้โม่งไข่โป้งสี่ห้านะเจาะขมับทั้งหัวมึง
ก็โอเคผมก็ อยู่ใน Story Rig กันอีกแล้วนะครับผมห่างหายกันไปนาน นะผมสำหรับ Story Rig นะครับผมที่ไม่ได้ทำมาโอ้โหตั้งแต่สองสัปดาห์ตั้งแต่ผมลาจากวงการโอ้ยเฮียเอาง่ายแบบนั่นเลย คือเป็นช่วงที่ผมเนี่ย ไปเล่นอ่า ไปเล่น Call of และและประมาณหนึ่งสัปดาห์ต้นๆนะผมก็เลยกลับมามา กลับมาวอร์มอาวุธ นะครับเพราะว่าคือ ผมก็เริ่มกลับมาแหละแต่แค่ไม่ได้ประกาศว่าผมกลับมาแล้วแบบถาวร แต่ถ้ากลับมาถาวรก็คือผมจะ stream นะครับ ก็ไปเป็นตำรวจ แต่ว่าโอชิคือไปเป็นตำรวจนะครับผม ผมว่าผมจะออกเพราะว่าคือมันผม คือผมจะ warm เอาง่ายๆผม warm ที่ area ทุกวันทุกวันทุกวัน นะครับ ซึ่งเรื่องในวันนี้ที่ผมจะจะนี่ครับผมคือ หนึ่ง มีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่คือหนึ่ง จะมีการเปลี่ยน role ซึ่ง ซึ่งเปลี่ยน role นี่ยังไงคือ เปลี่ยน role เนี่ยผมจะไปเล่นอีกประเทศหนึ่ง roleplay อีกประเทศหนึ่ง ซึ่งเป็น role นั้นเลยแล้วก็มีเปลี่ยนเสียงด้วย ซึ่ง role นี้เป็น role นี้จะชื่อว่าแบดนะครับ role ใหม่ ของผมที่จะ มาอยู่ในช่องของเรานะครับเป็น role แบด นะครับ ซึ่งจะเจอกับเขาได้เร็วๆนี้นะครับผมใน story แบด นะครับ ซึ่งผมได้ทำการ คิดกับโอชิมาหลาย มาหลายวันแล้วว่าเออว่า ผมไปไอประเทศนั้นน่ะ roleplay ประเทศนั้นเพื่อจะไป roleplay นะครับไป roleplay แล้วก็เปลี่ยน role ซึ่ง เปลี่ยน role ชื่อว่าแบดเลย นะครับ ซึ่งจะเริ่มต้นชีวิตใหม่สำหรับ role แบด นะครับมาพร้อมกับมันมันจู ก็คือ role ของโอชิแต่แค่เปลี่ยน role เป็นมันจูนะครับผมเป็น role ใหม่ของโอชิ ซึ่งจะส่วนถ้าเป็นที่อื่นที่อื่นก็เป็นลิกเหมือนเดิมนะถ้าไปที่อื่นก็คือลิกแต่แค่ ประเทศหนึ่งประเทศเดียว เปลี่ยน role เป็นแบดนะครับผม เดี๋ยวเจอกันได้นะผมวันกลางเดือน รอมีความสนุกกันแน่นอน นะครับผมรอได้เลยเพราะว่า โลเนี้ยผมบอกเลยว่ามันก็คล้ายๆเหมือนแบบอารมณ์เหมือนลิกแหละ แต่แค่มันแบบมันอาจจะกลัวๆนิดหน่อยอะไรประมาณเนี้ย ก็คือโลเนี้ยมันคล้ายๆเหมือนลิกเลยง่ายๆแบบ เอาง่ายๆแบดอะไอดอลของเขาคือลิกเพราะว่าเขาดูลิกมาตั้งแต่สมัยตอน YouTube อะไรเนี้ย ก็เลยแบบ อันนี้คือเล่าคร่าวๆนะ คือแบดเนี่ย ไอเปอร์เอาเรียกเป็นไอดอลของลิก แล้วก็ชอบลิกมากอยากเป็นเหมือนลิก ก็เลยอยู่กับมันจูมันจูก็คือโอชิ นะครับ รอได้เลยนะผมกลางเดือนกลางเดือนนี้นะครับผม สำหรับโลใหม่ของ โลใหม่ของแบดที่อยู่ในลิกนะครับผมก็คือแบดนะครับ รอกันได้เลย ส่วนอย่างที่สอง สองนี่คือ จะเปลี่ยนการแพลตฟอร์มในการ stream ซึ่งเรื่องนี้ผมได้ทำการคิดประมาณ สองถึงสาม วันแล้ว ว่าจะเปลี่ยนการจะเปลี่ยนจะเอาง่ายเปลี่ยนแพลตฟอร์มจาก YouTube เพราะว่าเรา ไป YouTube ตั้งแต่วันที่ยี่สิบเอ็ดพฤศจิกา ไปวันไปวันไปตั้งแต่วันเออวันพฤศจิกาประมาณสองเดือนที่แล้ว และผมก็และตอนนี้ผมก็ได้ทำการคิดว่าเออผมอาจจะผมย้ายไปในเฟซในเพจของผม เพราะดูดูได้เลยว่า ดูได้เลยว่าตอนนี้เพจของผมคือแม่งร้างร้างจัดคือง่ายๆแบบ ร้างแบบโอ้โหอะไรก็ไม่รู้ คือแบบ เนาะ แม่งร้างโอ้โหคือ มันแบบผมแบบไปแชร์คลิปแชร์คลิปอะไรมาเนี้ย ก็เลยว่าผมเลยว่าเอออาจจะคิดว่าถ้าผมกลับมามัน ตอนช่วงประมาณกลางเดือนเพราะผมจะกลับมาโอชิอะเขาจะกลับมาตอนช่วง ประมาณก่อนวันวันหลังวาเลนไทน์ส่วนผมจะจะมาก่อนวันวาเลนไทน์ ซึ่ง จะมาตอนช่วงประมาณช่วงไม่สิบสองก็สิบสาม ไม่สิบสองก็สิบสามนี้นะผมผมอาจจะกลับมา stream อาจจะกลับมาแบบถาวรอาจจะกลับมาแล้ว แต่ว่าผมก็ยังแบบซ้อมวอร์มซ้อมวอร์มที่ area ใครอยากมาเจอผมเจอได้เพราะผมอยู่ area เอาง่ายๆผมประจำที่ area training แล้วตอนนี้ ผมยังไม่หายไปไหนนะครับผมอยู่ที่ area ใครอยากเจอผมเจอได้ area แต่ถ้า stream stream แน่วันที่สิบ สิบสอง สิบสามนี้ กับ comeback stream แต่ว่ากับกับในแพลตฟอร์ม Facebook ในเพจของผม นะครับ ซึ่งใครอยากติดตามแฟนเพจผมเนี่ยผมจะทิ้งลิงก์ทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่าง นะครับผมมีเพจของผมอยู่ทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างได้เลยแต่ผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับผมรับเพจ RickJuststar นะครับเป็นชื่อใหม่ของนามสกุลครอบครัวผม ถ้าสูตรยังไม่มาได้เหี้ยสูตรมาผมถ่ายเลย อ่าแล้ว อย่างแล้วก็สาม เป็นข่าวเศร้าเป็นข่าวที่แบบร้ายแบบ เอาง่ายๆแบบเป็นข่าวที่ไม่ดีมากคือ ผมมีเวลาเล่นอีกประมาณ ห้าถึงหก เดือน อ่ะวันอ่าวันวันนี้วันที่สอง อ่ะวันที่สองก็อีกประมาณหนึ่ง มีนา เมษา พฤษภา อ่ะประมาณหกเดือนผมมีเวลาเล่นถึงหกเดือน หกเดือนนี้นะครับเพราะว่าอะไร เพราะว่า ประมาณช่วงกรกฎา ผมต้องไปบวชให้ครอบครัวผม ให้ย่าให้พ่อให้แม่ โอ ซี อันนี้เรื่องจริงไม่ได้เฟกนะครับเรื่องจริง ไปบวช ช่วงเดือนกรกฎาคมครับ และถ้ากลับมาเขาบังคับให้ไปทำงาน โอ ซี แล้ว ก็อาจจะไม่ได้แบบ ทำคลิปแบบเว่อร์ๆอลังการตอนเช้าๆอะไรแบบเนี้ย ไม่เหมือนแต่เมื่อก่อนแล้ว ก็นั่ง เอาง่ายๆคือ ทำงาน โอ ซี เลย ก็ถามว่าพี่แล้วยังมีเวลาแบบ stream อะไรแบบนี้ไหมก็ยังมีนะครับก็ยังแบบปกติแต่ถ้าแบบอัดคลิปอะไรเนี่ยอาจจะอัดตอนอาจจะ อัด ตอนช่วงประมาณว่างๆหรือว่าอัดตอนช่วงประมาณ ดึกๆอะไรประมาณเนี้ยแต่ว่าลงก็ดึกๆ แต่ไม่ได้แบบ เช้าแบบเมื่อก่อนแล้ว นะครับผมมีเวลาให้หกเดือนเท่านั้นนะครับผมสำหรับในการเล่น FiveM จะอยู่วงการ FiveM อีกหกเดือนเท่านั้น เพราะว่าประมาณกรกฎาเนี่ยผมต้องไปบวช โอ ซี แล้ว นะครับ มีเวลาให้หกเดือนนะครับ ก็ใช้เวลานี้ให้เต็มที่ให้เต็มค่านะครับ นี่คือข่าวที่สามที่ข่าวที่แบบ เนาะทำใจยากนะครับ แต่ก็ต้องพูดให้ได้ นะครับ ก็หลักๆเลยก็จะมีเนี่ยผมการโฉมใหม่ก็คือ เปลี่ยนโลเอาง่ายๆแบบ เล่นโลใหม่ของผมชื่อแบดแบดทวินเฮล โลใหม่สอง เปลี่ยนแพลตฟอร์มในการ stream ไปย้ายจาก YouTube ไป เพจเหมือนเดิมแล้ว นะครับ ก็อาจจะ Comeback ที่เพจผมเลยนะครับ RickJuststar เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างใครที่อยากจะติดตามผมนะครับ ส่วน YouTube ยังไง YouTube ก็ยังทำคลิปเหมือนเดิมครับ ทำคลิปเหมือนเดิม ก็ยังทำคลิปเหมือนเดิมนะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวตอนช่วงเดี๋ยวผมอาจจะอัดเอาไว้ มันจะมีตอนช่วงที่ผมต้องทำไว้เนี่ยอะไรวะคลิป อ่า คลิปประวัติคนใน พี เอ็น ผมยังทำยังไม่หมด เดี๋ยวค่อยไล่อัดทำนะครับผมตอนช่วงเนี้ยเดี๋ยวผมค่อยไล่อัดทำแล้วกัน รอเขาว่างๆเดี๋ยวผมค่อยไล่อัดทำนะครับสำหรับ อ่า สำหรับไอ้นี่ผมประวัติ พี เอ็น ใครที่อยากจะดูชมนะครับผม แล้วนั่นแหละครับผมจะย้ายไปแพลตฟอร์ม ไปในเพจแล้วสตรีมก็สตรีมในเพจเลยและทำคลิป ทำคลิปก็จะเป็นใน YouTube นะครับก็ยังเหมือนเดิม มี story สอง story นะมี story ลิกกับ story แบด story แบดเริ่มต้นจะเริ่มต้นวันที่ สิบสอง สิบสาม นี้นะครับผม รอดูกันได้เลยแล้ววันที่และเรื่องที่สามก็เป็นเรื่องเศร้านะครับผมเป็นเรื่องที่ ผมไปบวช โอ ซี นะครับ เดือนกรกฎานี้ผมยังไม่ได้บอกเลยแต่ผมก็มาบอกใน story นี้ นะผมก็ลำนี้ตอนแรกก่อนไว้เจอกัน story หน้า เจอกันวันที่สิบสาม สิบสอง สิบสามนี้ แต่ว่าผมก็ยังอยู่นะใครที่อยากจะมาเล่นกับผมหรืออะไรผมยังอยู่นะ ยังอยู่นะครับผมที่ area เจอผมได้ area ผมแบบเล่นอยู่ นะครับ ยังอยู่ area แหละผมก็ไปฝึกอาวุธหรืออะไรประมาณเนี้ย นะครับ ก็หลังนี้ตัวละก่อนไว้เจอกัน คลิปหน้า เจอ วันที่สิบสอง สิบสามแหละบ๊ายบายผมไปแล้ว